แอฟ ทักษอรไม่ห่วงสวย เล่นจริง โดดจริง ไม่ใช้สแตนอิน ในขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ เป็นที่คุ้นตากับภาพนางเอกสายหวานละมุน แต่ในละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ นางเอกแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญขอพลิกบทบาทมาเป็นสาวนักบู๊โชว์ลีลาทั้งเตะต่อย เล่นจริง โดดจริงไม่ใช้สแตนอิน เป็นฉากที่อรพีหรือว่าแอปบินมาที่เกาะวงเดือน เพื่อตามหาร่องรอยการหายตัวไปของภาค คือตู่ภพธรสามีของเธอ แต่บังเอิญได้เจอกับลูกชาย พามและทิชง ที่กำลังมีเรื่องกับกลุ่มที่มีอิทธิพล อรพีจึงรีบเข้าไปช่วย ฉากนี้ผู้กำกับสันสีแก้วหล่อยกกองไปถ่ายทำกันไกลถึงสะพานปลาอ่าวไข่จังหวัดระยอง เนื่องจากเป็นฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างใหญ่ และมีนักแสดงร่วมกว่า 30 ชีวิต ผู้กำกับเลยใช้เวลาพิถีพิถันซักซ้อมคิวกันอยู่นานเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะพระนางต่อกับแอฟ ที่ต้องออกสเต็ปโชว์ลีลาบู๊ทั้งเตะต่อย แถมยังมีคิวร่วงตกลงทะเล แค่ช่วงซ้อมคิวบู๊ก็ทำเอาสาวแอฟถึงกับปาดเหงื่อ แต่ก็สู้ไม่ถอยเลยล่ะค่ะ ตั้งใจซักซ้อมแบบไม่ห่วงสวย และเมื่อถึงคิวถ่ายจริง แอฟลบภาพนางเอกสาวสายหวาน สวมวิญญาณสาวนักบู๊แท็กทีมกับต่อ ทั้งเตะต่อย กระโดดถีบได้อย่างคล่องแคล่ว เมื่อจบคิวบู๊ถึงคิวที่แอฟต้องร่วงตกลงทะเล ซึ่งผู้กำกับสันก็ได้เตรียมสแตนอินเอาไว้ แต่เพื่อให้ภาพสมจริง แอฟออกตัวโชว์สปิริตขอเล่นเอง ผู้กำกับไม่รอช้าจัดให้ตามคำขอ เริ่มที่แอฟกับต่อกำลังสู้กับคนร้าย แอฟพลาดท่าถูกคนร้ายเข้าล้อมหน้าและล้อมหลัง ก่อนจะเข้ามากระชากแอฟแยกออกจากต่อ แอฟพยายามสะบัดตัวหนี แต่สะบัดเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ฟากต่อเห็นจะเข้าไปช่วย แต่ถูกคนร้ายอีกคนล็อกคอเอาไว้ ระหว่างที่แอฟกำลังยื้อยุดอยู่กับคนร้ายตรงบริเวณริมขอบสะพานปลา แอฟพยายามรวบรวมกำลังที่มีสะบัดตัวให้หลุดจากคนร้าย แต่ดันพลาดท่าถูกคนร้ายเหวี่ยงลงทะเล งานนี้ทำเอาต่อถึงกับช็อกตาค้าง อยากรู้ว่าสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ห้ามพลาดชมละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ คืนวันพุธที่ 7 ตุลาคมนี้ เวลา 20:15 น.นะคะ รับชมกัน 2 ชั่วโมงเต็มอิ่ม